สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเช้งในช่อง Cheng Lugsiga นะคะ วันนี้ EP 6 แล้ว เย้ EP ที่แล้วเราเล่าไปแล้วว่าสถาปัตย์ปีหนึ่งนั้นมันจะต้องเจออะไรบ้าง และวิชาไหนเป็นวิชาชี้ชะตาถาปัตย์นะคะสำหรับเด็กปีหนึ่งที่แบบว่าลาออกกันเยอะมากเพราะวิชานั้น ใครยังไม่ได้ดู หรือใครเพิ่งเข้ามาคลิปนี้คลิปแรกก็กดเข้าตัว i ไปเลยนะคะ ไปไล่ดูตั้งแต่ EP 1นะไม่งั้นมันจะไม่เข้าใจ แต่ก่อนจะไปเล่าเนี่ยขอเคลียร์บางเรื่องก่อนที่เราทำการเล่าไปครั้งที่แล้วและโอเค มีคนสงสัยเพิ่มเติม 1 แล้วก็มันมีอะไรผิดพลาดด้วย 2 ขอแก้ก่อนนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องที่ เล่าให้ฟังว่าวิทยาศาสตร์เรียนทำไมใช่ไหมมีคนบอกว่าวิทยาศาสตร์ก็น่าจะมีประโยชน์นะมันได้คำนวณเรื่องแบบนู่นนี่นั่นแรงเริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะบอกว่าวิชาที่มันเป็นการคำนวณแรงคำนวณ material ต่างๆ เรามีเรียนอยู่แล้วในปี 2 ที่เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง แต่วิทยาศาสตร์ที่เรียนตอนปี 1 ตอนนั้นจำได้เลยว่ามันเป็นเรื่องของไหลของเหลว มันเป็นอะไรที่ไกลตัวเด็กถาปัตย์มาก เอาเป็นว่าเนื้อหาที่เขาสอนนั้นเป็นเนื้อหาวิทยาศาสตร์ที่เราไม่ได้เอามาใช้ อีกเรื่องที่จะบอกคือเรื่องที่ฉันยกตัวอย่าง symmetry logo หรือโลโก้ที่สมมาตรซ้ายขวาเท่ากัน มีหนึ่งในตัวอย่างเป็นโลโก้ของ Starbucks จำได้ไหมประเด็นคือมีคนทักมาว่าพี่คะโลโก้ Starbucks ไม่ symmetry ค่ะฉันก็แบบเอ๊ะเช็คซิปรากฏว่าจริงโลโก้ Starbucks ไม่ symmetry จริงๆด้วยอันนี้ฉันให้ข้อมูลผิดพลาดนะคะเชงขอโทษด้วยนะคะขอโทษมากๆเลย คือเรามองเผินๆอ่ะมันดู symmetry เพราะจริงๆแล้วเขาต้องการให้มันเป็น symmetry แหละเขามาปรับเพิ่มสังเกตดีๆอ่ะเล่นจับผิดภาพซะแล้ว ตรงไหนที่ซ้ายขวาไม่เท่ากัน มันคือตรงคิ้วของแม่นางเขาสังเกตดีๆตรงคิ้วเขามีด้านหนึ่งยาวลงมา ทีนี้ก็ทำให้กลายเป็นไม่ symmetry แล้ว แต่มองไกลๆมันยัง symmetry อยู่ใช่ไหมสาเหตุที่เขาทำตรงนั้นนะเพราะว่า symmetry เนี่ยมันทำให้ดูแข็ง มันดู powerful ดูทรงพลังก็จริง แต่พอมันมาเป็นอะไรที่เป็นแบบสิ่งมีชีวิตอะคนอย่างเงี้ย พอมันมาซ้ายขวาเท่ากันอะมันจะดูผิดธรรมชาติผิดมนุษย์ไปนิดนึง มันดูไม่มีชีวิตน่ะเขาก็เลยปรับ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเชงมาแก้ข้อมูลให้นะคะ ครั้งที่แล้วที่เชงบอกว่าโลโก้ Starbucks symmetry มันผิดค่ะ มันไม่ symmetry โอเค มาเข้าเรื่องสถาปัตย์กันนะคะ ปี 2 เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนจะแยกย้ายกันเรียนตามภาคอ่ะย้ำเหมือนเดิมนะว่าเช้งเล่า based on สถาปัตย์ของพระจอมเกล้าธนบุรีนะ ถ้าเกิดใครเรียนที่อื่นอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ปี 2 เนี่ยสถาปัตย์ภายนอกและสถาปัตย์ภายในยังเรียนด้วยกันอยู่ แต่ที่เหลือเนี่ยออกแบบผลิตภัณฑ์เอยคอมเดสเอยเขาก็จะย้ายแยกไปเรียนของใครของมันนะคะ ส่วนวิชาที่เรียนปี 2 ก็เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมเหมือนที่เช้งบอกไงว่ามันเป็นก้อนใหญ่คือ practical กับ design ปี 2 ก็เรียน practical กับ design เหมือนกัน มีอื่นๆปนมาบ้างนิดหน่อย เช่นพวกวิชาภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เพราะว่าภาคที่เรียนมันเป็นอินเตอร์มีคนพิมพ์มาบอกว่าไม่เก่งอังกฤษจะเรียนถาปัตย์ได้ไหม จะบอกว่ามันไม่จำเป็นสถาปัตย์แบบที่ไม่ใช่อินเตอร์มีนะคะ เอาเป็นว่าเลือกลงคณะสถาปัตย์ที่ไม่เป็นอินเตอร์ก็ได้ ถ้าเกิดกังวลเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ กลับมาของเราดีกว่า วิชาอื่นๆ ก็มีอังกฤษ น่าจะมีแค่นั้นมั้งนึกไม่ออกแล้วอ๋อ มี marketing <laughs> มี marketing ด้วยอ่ะ มีวิชาการตลาด การมีวิชา marketing ลงไปให้เด็กถาปัตย์เนี่ยถือว่าดี เพราะว่าไม่ว่าคุณจะจบออกมาเป็นพนักงานเงินเดือนไหม มันก็มีโอกาสที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจไง เหมือนถ้าวันหนึ่งคุณออกมาเปิดบริษัทออกแบบ คุณก็ต้องมีความรู้ marketing ไว้บ้างในการบริหารจัดการแบรนด์ของคุณนะคะ ทุกวันนี้ก็เอาข้อมูลเอาความรู้ที่เรียนจากแบรนด์ marketing เนี่ยมาใช้เยอะมากเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ design ตอนแรกตอนปีหนึ่งเราเรียน design fun ใช่ไหมก็คือ design fundamental มันไม่ใช่ design fun ที่แปลว่าสนุกนะ ไม่ใช่แบบ design fun design สนุกหรือ design หรรษาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันย่อมาจาก design fundamental หรือว่าพื้นฐานการ design พอขึ้นเป็นปี 2เนี่ยเขาไม่ได้เรียนเป็น design fun แล้วเขาเรียกว่า design studio เทอม1ก็ design studio 1เทอม2ก็ design studio 2ขึ้นอีกปีนึงก็ 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นการออกแบบ design ที่เริ่มลงลึกเกี่ยวกับทางสถาปัตย์แหละส่วน practical ที่ฉันบอกว่าปี 1 practical มันเป็น basic ของการออกแบบที่เรียนรวมกันหมด พอขึ้นปี 2 ปุ๊บ practical มันจะเป็นเฉพาะทางและ Tech กับ In เนี่ยสถาปัตยกรรมเนี่ย practical ก็จะเริ่มลงลึกเกี่ยวกับสถาปัตย์มีอะไรบ้าง อาจจะตกหล่นบ้างนะ เพราะว่าฉันจำวิชาเป๊ะๆไม่ได้ อาจจะจำสลับชั้นปีบ้าง มันจะมี history of architecture ตอนปี 1 เราเรียน history of art ไปแล้วใช่ไหมมันคือประวัติศาสตร์ศิลป์ทั้งหมด แต่คราวนี้เราเรียน history of architecture เจาะลึกเลยเอาเฉพาะสถาปัตยกรรม แต่ละยุคแต่ละสมัย สถาปัตยกรรมยุคกรีกเป็นยังไง โรมัน เรเนซองส์โกธิก บาโรก นีโอคลาสสิก ต่างๆ นานาจนมาถึงยุคปัจจุบัน แต่ละยุคแต่ละสมัยมีจุดเด่นจุดดี มีหลักการออกแบบยังไง วิชาต่อมาก็จะเป็นวิชา construction เขาก็จะสอนโครงสร้างพื้นฐานก่อนว่าโอเค สถาปัตยกรรมเนี่ยโครงสร้างมันจะมีอะไรบ้าง เป็นโครงสร้างไม้ก่อน แล้วก็โครงสร้างปูน โครงสร้างเหล็กต่างๆ เป็นต้น ศึกษาส่วนต่างๆ แล้วก็มีการทำโมเดลด้วย เฮ้ยที่จริงโครงสร้างไม้ฉันยังอยู่นะไปเอาให้ดูไหม เอาอีกแล้วไปเอาก่อน โครงสร้างบ้านไม้ยังอยู่แต่ฝุ่นเขลอะมากเลย โจทย์มันก็คือมีแบบบ้านมาให้แล้วเราก็ทำโครงสร้างของบ้านหลังนั้นขึ้นมา โดยการทำเป็นโครงไม้นะ มันก็ หักแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วก็หักเล็กน้อยนะคะ ถ้ามองเห็นจะเห็นความเยินสกปรกอะสกปรกมากเลยอะถ้ามองเห็นจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรายละเอียดต่างๆ ว่าโอเค structure ส่วนไหนไซส์อะไร เอาเป็นว่าเนี่ยแหละค่ะนี่ก็หนึ่งในวิชา construction นะที่เราเรียนกัน แล้วก็มีเรียนพวกโครงสร้างปูน โครงสร้างเหล็กบ้าง แล้วก็จะมีวิชาเขียนแบบ อันนี้ชินจำไม่ได้ว่ามันแยกออกมาหรือว่าอยู่ในวิชา construction นี่แหละจำไม่ได้จริงๆ มันจะเป็น architectural drawing ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าเด็กถาปัตย์จะต้องเขียนแบบ เวลาออกแบบอะไรมาก็ต้องเขียนแบบด้วยแปลนเอยพับด้านพับซ้ายพับขวาอะไรเอยแต่แบบนั้นน่ะเขาเรียกว่า design drawing มันคือการวาดเพื่อเล่า design การวาดเพื่ออธิบาย design เฉยๆ แต่ถ้าจะเขียนแผนผังที่มันเป็น architectural drawing เลยต้องละเอียดกว่านั้นอีก เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าอันนี้คือ design drawing และอันนี้คือ architectural drawing เห็นความยุบยับที่เพิ่มขึ้นไหมคะ คือรายละเอียดต่างๆมันเยอะขึ้นมาก ยุบยับไปหมด ต้องมีทั้งการเขียนกำกับระดับ สเปค material เอยอะไรเอยและอันเนี้ยมันไม่ใช่แกนึกจะเขียนยังไงก็เขียนนะ อันนี้มันจะมีความ standard ของมันอยู่ที่เขาใช้สากล เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้และจดจำว่า อ๋อ เส้นทึบแปลว่าอะไร เส้น dash แปลว่าอะไร อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคอนกรีตอะไรเป็นต้น เราต้องเรียนรู้ symbol ทั้งหมดลายเส้นแต่ละแบบ แล้วก็เรียนรู้ในการเขียน มันมีทั้งการเขียนโครงสร้าง การเขียนแบบระบบน้ำ ระบบไฟ เพราะบ้านมันก็ไม่ได้มีแค่ตึกปูนปูนเนาะ มันก็ต้องมีการเดินสายไฟเนาะ เดินท่อน้ำเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ท่อน้ำก็แบบไม่ใช่เป็นท่อเดียวโง่ๆ มันต้องมีน้ำดี น้ำเสีย มันจะมีท่ออึสด้วย ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆนะ บางทีเราเดินตามห้างอะตามที่จอดรถอะมองขึ้นไปเราจะเห็นท่ออะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย นั่นอะคือการออกแบบวางระบบท่อที่สถาปนิกเขาออกแบบแล้ว วิชาต่อมาหลังจากเราเรียนเขียนแบบแล้วก็จะมาเรียนเรื่องคำนวณด้วยอะอันนี้ก็เป็นญาติญาติกับวิชา construction เราเรียกกันสั้นๆว่า static อะที่ฉันบอกไงว่ามันจะมีฟิสิกส์มันก็คืออีดังนี่แหละ วิชา static มันเป็นการคำนวณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโครงสร้างมีการรับน้ำหนัก มันจะเกิดสภาวะต่างๆขึ้นกับอาคาร มันเป็นการคำนวณเพื่อออกแบบให้โอเค โครงสร้างเนี้ยมันดำรงอยู่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเสา และเราวางคานลงไป เกิดจุดหมุนเห็นไหมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยว่า จุดหมุนก็คือจุดตรงเนี้ยตรงที่สองสิ่งเนี้ยมันเชื่อมกัน และวิชา static มันคือการเรียนเพื่อจะคำนวณว่าอีสิ่งเนี้ยวางแล้วรอดไหมหรือวางแล้วจะเป็นอย่างนี้ เห็นนะ อันนี้คือไม่รอดก็ต้องออกแบบใหม่ ต้องเพิ่มโครงสร้างขึ้นมาอย่างนี้ไหม static มันคือวิชาที่เอาไว้อย่างนี้แหละ วาย เก็บก่อนก็จะยากนิดหน่อย ยากนิดหน่อย มันจะยากเรื่องการคำนวณเนี่ยแหละ แต่ว่ามันไม่ยากขนาดถึงขั้นแบบเป็นการคำนวณที่ลึกเกินไป มันไม่ลึกขนาดนั้น เพราะว่าการคำนวณลึกๆอ่ะมันจะไปเป็น part ของวิศวะ ไม่ใช่ part ของเรา <laughs> นะคะ อีกวิชาหนึ่งถ้าฉันจำไม่ผิดมันคือ color and material อันนี้เป็นวิชาเฉพาะของ interior จะเรียนพวกสี การใช้คู่สีต่างๆ การใช้สีประเภทนี้ทำให้รู้สึกยังไง ทำให้ space ออกมาเป็นแบบไหน mood and tone ออกมาเป็นยังไง material ต่างๆ มีอะไรบ้าง เช่นแบบไม้มีไม้กี่แบบอะ plywood MDF อะไรพวกนี้ และแต่ละแบบดียังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง กระจก มีกระจกกี่แบบ เป็นการสอนอัปเดตให้เรารู้ว่ามันมี material อะไรบ้างอยู่บนโลกใบนี้ตอนนี้ เพื่อให้เรารู้จักเรียนรู้เอา material ต่างๆ มาใช้ให้ถูกจุดในการออกแบบ ก็นั่นคือคร่าวๆของ practical ปี 2 นะคะ ส่วน design ของปี 2 เนี่ยเต็กอินเรียนด้วยกัน เขาก็เลยให้ออกแบบอะไรที่มันง่ายๆ basic basic จำได้เลยว่า design studio project แรกเป็นการออกแบบ pavilion pavilion ก็คือศาลานั่นแหละ หลังจากนั้นจะเป็นการออกแบบบ้าน ก็น่าจะประมาณเท่านี้มั้งปี 2 ขอกระโดดข้ามไปเป็นปี 3 ปี 4 เลยแล้วกันนะคะ ขอเล่ารวมกันแล้วกันเพราะเช้งพูดตรงๆจำไม่ได้ว่าวิชาไหนมันอยู่ปี 3 หรือวิชาไหนมันอยู่ปี 4อะ practical ก็จะเป็นอะไรที่ลึกมากขึ้น จะมีการเรียน History of Interior Design Space Planning Zoning พูดเป็นภาษามนุษย์ก็คือการจัดสรรพื้นที่ การจัดโซนต่างๆ การออกแบบเนี่ยมันไม่ใช่ว่านักออกแบบอยู่ๆก็จินตนาการขึ้นมาเลยว่าเปิดประตูแล้วฉันอยากจะเห็นอะไรอยากจะอะไรยังไง ไม่ได้นะ เราต้องทำงานอย่างมีระบบกว่านั้น เราจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะออกแบบเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่อะไรบ้างอะเช่นสมมุติว่าจะออกแบบบ้าน โอเค ในบ้านมันจะต้องมีพื้นที่อะไรบ้างอะห้องนอน กินข้าว รับแขก ห้องน้ำอะไรอีก ซักล้าง เก็บของ ไม่มีเก็บของไม่ได้นะ <laughs> จอดรถ จะมีห้องแขกไหมก็นับไปทั้งหมดนั่นน่ะ มันก็จะเป็นโซนที่เราต้องเอามาจัดวางและการจัดวางเราก็ต้องเอามาเรียงโซนนิ่งว่าเราควรจะให้ห้องไหนอยู่ตรงไหน ห้องไหนติดกับอะไร อันนี้อยู่ที่ทั้งตัว concept และ context ด้วย ขออนุญาตแปะโป้งเรื่อง context ไว้ก่อน เดี๋ยวมาอธิบายทีหลังว่า context คืออะไร เห็นพี่พูดมา 2 คลิปแล้ว เดี๋ยวมาอธิบาย เพราะว่ามันจะเป็นต้องอธิบายเยอะหน่อย หลังจากนั้นจะมีเรียนเรื่องการออกแบบพื้นที่ให้ตรงกับ ergonomic การใช้งานมนุษย์ เช่น ประตูที่มนุษย์เดินเข้าออกได้มันควรขนาดเท่าไหร่คะ แล้วพื้นที่ที่แบบจะต้องเว้นไว้ให้ประตูเปิดได้ เคยเห็นไหมคะ ห้องที่เราเปิดประตูแล้วไม่สุดเปิดแล้วติดตู้หรือเปิดแล้วติดอะไรบางอย่าง อันนั้นคือ space planning ที่ไม่ดีทำให้ประตูสวิงไม่สุด แล้วแบบฉันต้องเขมวพุงแล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยเหรอ เคยไหมนั่งกินข้าวรู้สึกว่าโอ๊ยมันแคบซะเหลือเกินอะเบียดซะเหลือเกินเข้าออกไม่ได้ลำบาก อันนั้นคือการออกแบบ space planning ที่ไม่ดี ร้านอาหารนะจะเจอบ่อยเพราะว่าเขาอยากจะซอยพื้นที่โต๊ะเยอะๆ แล้วบางที space planning มันไม่โอเค มันเบียด คนเราการนั่งกินข้าว การขยับ การเรียนหนังสือเนี่ยควรจะต้องเว้นระยะเท่าไหร่ มันจะถูกสอนในวิชานี้นะคะ และก็มีวิชา lighting อย่างเงี้ยสอนการใช้แสงต่างๆ มันมีแสงกี่ประเภท daylight warm white บางทีเดินไปโซนขายหลอดไฟแล้วก็จะเห็นว่ามันมีแสงตั้งแต่ส้มจ๋าไปจนแบบฟ้า ไฟแต่ละประเภทนั้นมีข้อดีข้อเสียยังไง การออกแบบไฟมีกี่แบบ มี direct light indirect light ต่างๆ direct light ก็ยกตัวอย่างเช่นดาวไลท์อะไฟสาดลงมาใส่เราโดยตรง ก็เลยเป็น direct light ส่วน indirect ก็พวกไฟฝ้าที่เขาจะซ่อนเป็นไฟหลืบ เป็นการซ่อนไฟเอาไว้ให้เราไม่เห็นดวงไฟ แต่ว่าแสงก็ออกมาให้ความสว่าง พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เหมือนแบบแสงมันชิ่งอ่ะ อันนี้ก็จะดีตรงที่มันจะ soft ลูกตาเรามากๆนะคะ เหมาะมากกับการทำแบบห้องนอนอย่างเงี้ย เออ มันไม่บาดตาไม่ทิ่มตานะคะ ถ้าห้องนอนเป็นดาวไลท์บางทีแบบโอ้ยแยงตาเหลือเกิน แสงแต่ละแบบเหมาะกับ design ไม่เหมือนกัน ให้ mood and tone คนละแบบ แสงแบบไหนทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็จะมีวิชาที่ชื่อ N-Tech ก็เป็นการเรียนรู้ให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมต่างๆ รวมถึงเข้าใจการออกแบบด้วยว่าถ้าสภาพแวดล้อมแบบนี้เราควรจะออกแบบแบบไหน มี solution อะไรบ้างในการแก้ในการป้องกัน จะต้องออกแบบยังไง มีโครงสร้างอะไรช่วยได้บ้าง ก็จะเรียนอยู่ใน N-Tech นี่แหละค่ะ พวกประมาณปี 4 จะเริ่มลงลึกถึงเรื่องของการคำนวณค่าแบบต่างๆ และคำนวณค่าก่อสร้าง มาเล่า design ดีกว่า design stu ปี 3 นี่คือเต็กส่วนเต็กอินส่วนอินแยกกันเรียนแล้วนะคะ จะมีการออกแบบโปรเจกต์หนึ่งที่เดี๋ยวจะเอาไปเล่าใน EP ต่อๆไป เพราะฉะนั้นขอทดเอาไว้ก่อน แล้วก็มีออกแบบอะไรอีกที่เคยออกแบบหน้าร้าน shop ร้านเล็กๆ ออกแบบค่ายเพลงเล็กๆ มีการออกแบบ renovate โรงแรม ออกแบบส่วนใดส่วนหนึ่งของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นมันอยู่ที่โจทย์ที่อาจารย์เขาตั้งมา มีวิชาเลือกด้วยค่ะ วิชาเลือกจะเริ่มมีประมาณปี 3 ปี 4 เดี๋ยวเราไปเมาเรื่องวิชาเลือกกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวเกินไปมากนะคะ และก็ปี 5 เนี่ยคือฝึกงานและ thesis นี่ก็เดี๋ยวไปเล่าละเอียดอีกที EP อื่นนะคะคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ วิชาเรียนในคณะสถาปัตย์นะคะ อาจจะมีตกหล่นเพิ่มอีกนิดอีกหน่อยนึง แต่ว่าวิชาหลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้ บอกแล้วว่าของจริงมันเริ่มหลังจากปี 2 ปี 1 เนี่ยกลายเป็นน้ำจิ้มไปเลยนะคะ EP นี้เอาประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเนื้อหาอย่างอื่นเดี๋ยวเราเอาไปเล่ากัน EP หน้านะคะ มาตอบคำถามกัน ทักษะ perspective สำคัญไหม หรือว่าควรเน้นไปในเรื่องของการทำ 3D ในคอม ขอ 2 ได้ปะ คือเน้น 2 อย่างเลยดีกว่า จะปลอดภัยที่สุดนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าการวาด perspective เป็นวิธีการอธิบาย design ได้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะวาดด้วยดินสอปากกา หรือจะวาดใน iPad ก็ได้ เป็นโปรแกรม Sketch ใน iPad หรืออะไรก็ได้ เพราะมันแค่วาดชุบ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 ก็เห็นภาพ แต่ถ้าคอมเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงไหมกว่าเราจะปั้นขึ้นมาจน render เนี่ย อาจารย์เคยพูดว่าขั้นตอนหรือ process ของการออกแบบมักจะเกิดขึ้นตอนสเก็ตหรือตอนวาดอยู่ 3D อ่ะเอาไว้ปิดงาน ออกแบบให้เสร็จแล้ว แล้วค่อยเอาไปทำขึ้นใน 3D เราไม่ควรเอาโปรแกรม 3D มาออกแบบ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่แค่มันจะไม่อำนวยแล้วมันจะค่อนข้างกรอบการออกแบบเรามากๆ บางทีมันก็จะแข็งๆเหลี่ยมๆไปหมด การสเก็ตมันเลยจะเป็นการสร้าง design ที่น่าสนใจและพัฒนา design ได้มากกว่า ถามความเห็นเช้งส่วนตัวนะ เช้งแนะนำว่าให้ฝึก Perspective 40 และให้ฝึก 3D 60 เพราะบอกแล้วมันไม่จำเป็นต้องวาดสวยมาก แกไม่จำเป็นต้องวาดเป๊ะ แกแค่วาดให้รู้เรื่องก็พอ ส่วนอีก 60 อ่ะ เอาไปฝึก 3D เลย เพราะสุดท้ายแล้วงานที่ต้องส่งมันต้องเป็น 3D ไง ถ้าเกิดแกไม่คล่อง แกก็จะทำงานช้า และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ใครทำ 3D ดีอ่ะ จบมาอย่างน้อยมันมีอาชีพรับปั้น 3D ต่อได้ เราเอา skill ส่วนตัวที่เราปั้น 3D เนี่ยมารับงานปั้น 3D ได้ พอร์ตถาปัตย์ควรมีอะไรบ้างอยากทราบรายละเอียด พูดเลยว่าสมัยเช้งอะไม่มีตัวอย่างให้ดู พอร์ตโม่ซั่วมาก อยากจะเอาพอร์ตไปเผา คือเราไม่รู้ไงว่าเราควรจะใส่อะไรไปในพอร์ตบ้าง ใครอยากเข้าสถาปัตย์นะคะ เอากระดาษมาโจทย์ <laughs> เช้งจะไม่บอกเป็น list หรอกนะ ว่าจะต้องแบบมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลแกกำลังจะเข้าคณะ design แกจะต้องออกมาจากกรอบ แต่เช้งมี clue ให้นิดหนึ่งพอร์ตอ่ะมันเป็นสิ่งที่บอกว่าเราเป็นใครบ่งบอกตัวตนเราผ่านพอร์ต เพราะฉะนั้นดอกจันอันแรกที่ต้องมีการบอกว่าเรามี basic แค่ไหน Basic ทางอะไรขึ้นอยู่กับสาขาที่เราจะลง เช่น ถ้าเกิดเป็น Tech In basic ที่ควรจะมีก็คือ basic วาดเส้นถูกต้อง ที่เราพูดกันไปหลาย ๆ EP การแปลงภาพ 3 มิติเป็น 2 มิตินะ การวาดภาพ perspective นะ architectural sketch ได้นะ วาดตึกวาดอาคารได้นะ เรื่องของสัดส่วนเราไม่เพี้ยนนะ นี่เป็นการโชว์ว่า basic เรามีแค่ไหน สัดส่วนไม่เพี้ยนนี่สำคัญมากเลยนะ บางคนอะสเก็ตสวยแต่สัดส่วนเพี้ยนสุดๆเลย คนเตี้ยกว่าตึกนิดเดียวอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเรียกว่าสัดส่วนเพี้ยน ดอกจันอันที่ 2 การบ่งบอกหรือการปล่อยของของตัวเอง เราถนัดอะไร หรือเราชอบอะไรโชว์เข้าไปใน port เช่น ถ้าชอบถ่ายรูปเราถ่ายรูปแนวไหนมาบ้าง เราถ่ายอะไรยังไงโชว์ไปให้หมด หรือเราชอบสเก็ตเราสเก็ตขนาดไหนโชว์ไปเลยบ่งบอกตัวตน แต่มีข้อห้ามนะจำไว้เลยว่า อย่าบรรยายเรียงความลงไปใน port ไม่ต้องเล่าประวัติชีวิตไม่เอาเอาเวลาที่เหลือไปโชว์ว่าเราชอบอะไร เราถนัดอะไร เราเก่งอะไรดีกว่า แล้วพยายามเอาเรื่องที่ตรงจุดนะ แล้วก็อย่าเทคเยอะ อย่าตัวหนังสือเยอะ นั่นแหละ EP นี้พูดเลยว่าเนื้อหาสาระข้อมูลจัดเต็มมากๆ ทุกคนจะเครียดกันไว้หรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้เช้งด้วย แอบ spoil EP หน้าล่วงหน้าว่าเช้งจะมาเล่าความผิดพลาดในการเรียนสถาปัตย์ว่าฉันพลาดอะไรไป ใครที่เรียนสถาปัตย์อยู่ก็แนะนำให้มาฟังจะได้รู้ว่าอะไรคือข้อผิดพลาด และอย่าทำซ้ำกับที่ฉันทำ <laughs> คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายเอาจริงป่ะคลิปนี้ดึกมากเลย ดึกทุกคลิปเลยอะคลิปถาปัตย์เนี่ยดึกทุกครั้งเลยที่ถ่ายเนี่ย เพราะว่าเราต้องทำงานคลิปช่องหลักให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยมาทำช่องเสริมนะคะ มันก็เลยจะดึกมากๆ มันก็เลยจะเป็นแพนด้า บาย